ไม่ได้ จ้างมาล่ะ ไม่ผมผมหาคนเนี่ย
อ้าวลูกหลานฟัง มีอะไรหลวงพ่อจะพูดให้ฟังประจำวัน เมื่อนี้เป็นวันที่สิบวันอังคารที่สิบแปด มิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ขึ้นสิบสองค่ำเดือนเจ็ดปีมะโรง พระในวัดของเราสามสิบเจ็ดองค์ ลงมาสันลงมาฉันสามสิบสองงดฉันหา นาคสิบสอง แต่เมื่อนี้มี คุณวิระดลสิริพันธ์ ตันติวิวัฒนพันธ์ สมทบถวายอาหาร แต่เมื่อวาน หลวงพ่อไปวัดหลวงพ่อคำสดวัดป่าบันเพิ่มนะลูกหลานนะเป็นวันเกิดของเพิ่น วันที่สิบแปดมิถุนายนสองพัน เพิ่นเกิดวันที่สิบแปดมิถุนายนสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เพิ่นบวชเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด หลวงพ่อบวชปีศูนย์แปดเพิ่นบวชบวชสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยสิบสองหลวงพ่อเขาบ้านตาด อายุเพิ่นเจ็ดสิบเจ็ดปีพรรษาห้าสิบหก หลวงพ่อคำสดอรุโน เป็นพระราช วชิระ วชิรธรรมากร วิ วิคือคือวิปัสสนา วัดป่าบ้านเพิ่มตำบลนาแขอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานี แต่หลวงพ่อไปเมื่อวานก็ไปก็ได้กล่าว เรื่องเล่าต่างๆคล้ายๆว่า ให้พี่น้องประชาชนพระ ลูกหลานได้รับรู้รับทราบ และก็หลวงพ่อคำสดเพิ่นถวาย ถวายทองหลวงพ่อในเมื่อวานนะ ถวายทอง สมศพเจดีย์นั่นทุกแท้แต่ท่านหลวงพ่อจะเฮ็ดใจตรงไหนเออเอาได้ เพิ่นถวายทอง ปวารณาปวารณาถวายทอง แท่ง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า จำนวนหนึ่งกิโล มันหน่อยได้หนึ่งกิโลเลย เพื่อประดับพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์ เจ้ามอบในเวลาอันสมควร เจดีย์วัดป่านาคำน้อย เพิ่นถวายทองหนึ่งกิโลแต่เพิ่นก็บ่ได้ถวายเดี๋ยวนี้ดอกเพิ่น เพิ่นจะถวายเมื่อการอัน การอันสมควร แล้วก็หลวงพ่อได้กล่าว ได้ปรารภเรื่องงานของเพิ่นเมื่อคืนนี่ พี่น้องประชาชนเขาก็หลายนะ พระก็หลาย พระมาหลาย มาร่วมงานของเพิ่น แล้วก็ หลวงพ่อก็เลย ได้ แสดง แนวความคิด สำหรับพระ ลูกพระหลานด้วยสำหรับศรัทธาญาติโยมด้วย แต่หลวงพ่อก็เว้าเรื่อง คู่มือนี่ ทุกวันนี่คู่มือนี่ ผู้บ่ได้บ่ได้ศึกษาบ่ได้ศึกษาในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ผู้เว้าผู้ใดเว้าเกิดมาก็คือวันออกไป เพราะ เพิ่นผู้เว้าก็เฮียนความเว้ามาพอแห้งแล้ว เลี้ยงเขาเว้ามาแล้วเว้ามาได้มันก็คือ แต่ตามไม่จริงถึงจะไปเว้าจะได้ก็ตาม หลวงพ่อว่าเนี่ย ควรจะยึด พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าไว้เนอะลูกหลานเนอะ คือพระพุทธเจ้าเนี่ย สมัยก่อนเพิ่นก็สงสัยคือกันกับยุคนี้สมัยนี้ล่ะ คือนางโคตมีพระเป็นพระ แม่เลี้ยงพระพุทธเจ้า พระพุทธพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นสิทธัตถะเกิดมาได้เจ็ดมือ พระนางพระแม่มารดา เพิ่นก็เลยสวรรคต พระเจ้าจุโธทนะก็ได้ แต่งงาน มงเขามงคลสมรสกับ นางโคตเม เป็นน้องสาว ของเมีย ของน้องสาวของนางสิริมหามายา ก็แต่งต่างเป็นอัครมเหสีขึ้นมา นี่แหละต่อมา พระพุทธองค์ บวชพระพุทธองค์ได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว นางโคตมีก็ได้บวชบวชเป็นภิกษุณี ถ้าบวชเป็นภิกษุณีแล้วก็ จะเหตุจังใดล่ะ เพราะผู้นั้นเว้าก็คือผู้นี้เว้าก็คือผู้นั้นเฮ็ดก็จะเฮ็ดจังสี่ผู้นั้นเฮ็ดจังสั่น การแสดงออก แล้วก็แนวความคิด และการแสดงออกการพูด ทำให้สับสน นางโคตมีก็เลยเข้าไปกราบพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าข้า ต่อไปภายภาคหน้าเนี่ยจะเฮ็ดจังใดล่ะ ผู้บอก ผู้แสดงออก ก็ทำให้พี่น้องประชาชนผู้นับถือพระพุทธศาสนาในที่สับสนเด้ จะเฮ็ดจังไดคือว่าที่บอกจังไดกล่าวจังไดที่เป็นมาตรฐาน เป็นกฎเกณฑ์ พระพุทธเจ้าก็เลยว่าเออเอาฟัง เพิ่นก็ได้ให้นางโคตมีกับพุทธบริษัทฟังนะ แต่ว่าลักษณะตัดสินธรรมวินัย แปดประการนะ หลวงพ่อได้บอกเมื่อคืนนี่แหละหลวงพ่อได้บอกเราเด้ บอกเมื่อคืนนี่วันไป ลักษณะตัดสินธรรมวินัยแปดประการให้พระน้องๆลูกๆหลานๆศรัทธาญาติโยมได้ฟัง แล้วก็มาเฉลยนี่อีกนะ เออ เพราะว่า หลวงพ่อบอกไปเนี่ยบ่แม่นสิบอกให้ผู้ใดผู้หนึ่งเลย บอกให้หลวงพ่อพร้อม หลวงพ่อก็อยู่ในหลักนี่แหละอยู่ในกฎของพระภิกษุ ถ้าหากว่าผู้ใดก็ตามหลวงพ่อมีแต่สี่สี่ให้ดูวันนี้กฎเกณฑ์นะ กฎเกณฑ์กฎเกณฑ์หลักพระธรรมวินัยกฎเกณฑ์ที่พระพุทธเจ้าเพิ่นว่างเอาไว้ เพิ่นว่าลักษณะตัดสินธรรมวินัยคือเป็นกฎหมาย และเป็นมาตรฐาน และเป็นแนวทาง เรียกว่าให้ พวกเฮาทั้งหลายพุทธบริษัททั้งหลายสังเกต ของเฮานี่ย้อนไปบ่ หรือตึงไปบ่ หรือเป็นเป็นจังไดเข้ากฎเกณฑ์ที่พระพุทธเจ้าว่างไว้บ่ ที่พระพุทธเจ้าตัดสินธรรมวินัยแปดประการนั่นน่ะ ลักษณะ ตัดสินธรรมวินัยแปดประการนะ ธรรมเหล่าใดเป็นไปเพื่อความกำหนัดย้อมใจความกำหนัดก็คือความ ย้อมใจให้เกิดราคะโทสะนะโมหะนะ ให้มีกิเลสพูดง่ายๆ ให้ฮึกเหิมในกิเลสความโลภทะเยอทะเยอทะยาน ธรรมเหล่าใดเป็นไปเพื่อความคือธรรมก็คือเรื่องการกระทำหรือว่าการนึกคิดนั่นแหละ ธรรมเหล่าใดเป็นไปเพื่อความกำหนัดย้อมใจหนึ่ง เป็นไปเพื่อความประกอบทุกข์หนึ่ง เป็นไปเพื่อความสะสมกองกิเลสหนึ่ง สะสมกองกิเลสมีหลายอย่างเลย เป็นไปเพื่อความอยากใหญ่เกิดคือทะเยอทะยานอยากคนไป เป็นไปเพื่อความไม่สันโดษยินดีด้วยของมีอยู่ คือมีนี่แล้วอยากได้นั่นใครเข้าทะเยอทะยานผมมีที่สิ้นสุดวันไป เป็นไปเพื่อความคลุกคลีด้วยหมู่คณะ คลุกคลีตีโมงกับหมู่คณะกับกับศรัทธาญาติโยมจะตลอด กับโมเมนหนทางแค่กัน มันต้องปีกอยู่ในความสงบนะ เป็นไปเพื่อความเกลียดค้านหนึ่ง เป็นไปเพื่อความเลี้ยงยากหนึ่ง เป็นพระสมณะต้องเป็นผู้เลี้ยงง่ายเลย เลี้ยงชีวิตเนื่องด้วยผู้อื่นเราคนทำตนให้เขาเลี้ยงง่ายเลย อันนี้เป็นไปเพื่อความเลี้ยงยากหนึ่งเลย ธรรมเหล่านี้พึงรู้ว่ามิใช่ธรรม มิใช่วินัย ไม่ใช่ธรรมคำสอนของพระศาสดานะ แล้วก็เพิ่นก็บอกไปเลย ธรรมเหล่าใดเป็นไปเพื่อความคลายกำหนัดหนึ่ง คล้ายๆกับว่าให้ให้ ความคลายกันมาคือแค่ความพิจารณาให้เกิดความเบื่อหน่ายคลายหลุดพ้นจากอาสวะกิเลสนั่นนะ ธรรมเหล่าใดเป็นไปเพื่อความคลายกำหนัดหนึ่ง เป็นไปเพื่อความปราศจากทุกข์หนึ่ง เป็นไปเพื่อความไม่สะสมกองกิเลสหนึ่ง เป็นไปเพื่อความอยาก น้อยคือเป็น ผู้ เอ่อเป็นผู้มักน้อยคล้ายๆว่ามีหยังก็ใช้ตามอัตภาพนะบางทีมันเกิดมันมีมาก มีมากก็ใส่มากมีน้อยก็ใส่น้อย บกกระเสือกกระสนพูดง่ายๆและเป็นไปเพื่อความสันโดษ สันโดษเรื่องของมีอยู่ เอ่อมีอยู่ มีอย่างไรก็ใส่ตามที่มันมี เอ่อ บกกระโดดโลดเต้นพอมันพอเป็นไปได้ก็ใส่ตามที่มันมีอยู่แล้วนะ และก็ เป็นไปเพื่อความ สงัดจากหมู่ คล้ายๆกับว่าปลีกตัวออกอยู่ในความสงบ เป็นไปเพื่อความเพียรคือความพยายามจะเผากิเลสภายในใจให้หลุดพ้น จากอาสวะกิเลสเป็นไปเพื่อความเพียร เป็นไปเพื่อความเลี้ยงง่าย เเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าจะเป็นผู้เลี้ยงยากกินยากอยู่ยาก หลายเรื่อง ธรรมเหล่านี้พึงรู้ว่าเป็นธรรมเป็นวินัย เป็นคำสั่งสอนของพระศาสดา นี่แหละอันนี้ให้พวกเราลูกหลานศึกษานะ อยู่ในนวโกวาทนะ หลักสูตรของนักธรรมนักธรรมตรี อยู่ในนวโกวาท หมวดธรรมแปดประการ เพราะนั้นหลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนาเนี่ย ให้พวกเขาเบิ่ง ดู มันมีกฎมีเกณฑ์อยู่แล้ว ถ้าหากว่าเขาเออเดินออกนอกลู่นอกทางนอกกฎนอกเกณฑ์ มันเบิ่งเบิ่งแล้วก็ทำให้ ทำให้เสียหายได้ เพราะนั้นให้พวกเขาทุกๆท่านพระเณรลูกหลานทุกองค์ บวชเข้ามาก็อยู่ในหลักพระธรรมวินัยนะ อยู่ในกฎอยู่ในเกณฑ์อยู่ตามทำนองคล้องธรรมตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่เพิ่นแนะแนวแนะนำเอาไว้อย่าไปออกนอกลู่นอกทาง อย่าไปกระโดดโลดเต้น อยากได้นาได้ตาอยากให้ยังมันบ่เป็นแนวหรอก พระที่ตกนรกในครั้งพระพุทธเจ้าก็มี ในพระพุทธเจ้ากัสสปะก็มีเลย พระกัปปิละภิกขุนะ กัปปิละภิกขุก็นี่แหละ ศาสนาพุทธเจ้าปรินิพพานมาแล้วอันนั้นก็บ่จำเป็นอันนี้ก็บ่สำคัญ อุโบสถก็บ่ต้องลงลงให้หยัง บ่จำเป็นดอกจำเป็นลงอุโบสถ ผลในสุดพอตายไปแล้วก็ไปตกนรกก็วิจี เกิดมาชาตินี้เป็นกัปปิละเป็นป่าท่องเลยในแม่น้ำอาเจรวดีเลยที่พระพุทธเจ้า ยกตัวอย่างขึ้นมาให้เห็น นี่แหละ อันนี้ก็คือ การว่าหมู่พวก คือว่าเฮาหมู่ใดมัก จะไปหายกย่องว่าหมู่มักพวกเขาหมู่มักว่าเป็นคนดีมันก็บ่แม่นเด้ เออต้องมีศีลมีธรรมบ่ในคนหมู่มากนั้น เออบ่แม่นที่หมู่มากแล้วก็สิดีโลดก็บ่แม่นแปลว่าผู้หมู่นักเลง ผู้หมู่คนชั่วมากก็มี หมู่แต่หมู่ปราชญ์พระพุทธเจ้าก็มีองค์เดียวเท่านั้นนะเกิดมาในโลก แต่เป็นผู้เลิศประเสริฐ ผู้เดียวคนไป แต่ นำมานำธรรมคำสอนออกมาสอนให้วินัยสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง อันนี้คือกันนะ หมู่ปวกหมู่มด หมู่อย่างมันหลายเลย หมู่แมลงภู่แมลงผึ้ง ก็มีหมู่แมลงวันเขียวก็มี หมู่สัตว์สาราสิงก็มี หมู่ปูหมู่ปราดก็มีหมู่พาละชนก็มี แต่ว่าแต่ละหมู่นะ ให้เฮาเอาธรรมะเอาธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะเขาไปวัด เขาไปเบิ่งว่าอยู่ในหลักพระธรรมวินัยบ่อยู่ในศีลในธรรมบ่อยู่ในกฎในเกณฑ์บ่ อยู่ในกฎหมายบ้านเมืองบ่นะ คันว่าออกนอกกฎหมายบ้านเมืองเป็นนักเลงหัวใหม่เป็นคนชั่วคนเลวทำให้ประเทศชาติบ้านเมืองเดือดร้อนโลกเดือดร้อน อันนั้นแปลว่าออกนอกลู่นอกทาง อยู่บ่อยู่ในศีลในธรรม ถ้าว่าอยู่ในศีลในธรรมก็ทำให้โลกทั้งโลกร่มเย็นเป็นสุข มีเมตตาต่อกัน อยู่ในกฎอยู่ในระเบียบว่าให้ตนและผู้อื่นเดือดร้อน อันนี้ก็คือหลักธรรมวินัยอันนี้ก็ให้ พวกเขาทุกๆท่านอยู่ณสถานที่ใด อย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวนะ ลักษณะตัดสินธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าเพิ่นก็มีไว้อยู่แล้วนะ พระภิกษุควรปฏิบัติตนอย่างไร พระศรัทธาญาติโยมควรปฏิบัติตนอย่างไร สำหรับศรัทธาญาติโยมก็คือศีลห้าศีลแปด เพียงเท่านี้ก็พอ แต่สำหรับพระเนี่ยก็ติดศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดอย่าให้ขาดตกบกพร่อง แล้วก็ศีลอภิสมาจารอีก เสริมเขาอีก อันนี้ก็สำหรับพระภิกษุ อยู่ในพระพุทธศาสนาเป็นผู้นำเป็นแนวหน้า ก็ให้อยู่ในศีลในธรรมพาลูกพาหลานนะ แล้วก็เรื่องนาคของเฮาก็ เท่าไหร่นาคสิบสองคนเบิ่งเบิ่งนะลูกพี่นะ เรื่องอัฐบริขารก็บ่ต้องห่วงหรอก อัฐบริขารกับของเฮาก็พอเป็นพอไปแต่มีผู้แสดงความจำนงมากก็มี แล้วก็วันที่ยี่สิบสามนะ เมื่อในวันที่สิบแปดนะวันที่ยี่สิบสามจะมีผาปา ดูแลสงฆ์อาพาธโรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นอันนี้ก็หลวงพ่อประกาศแล้วบอกอีกสำหรับศรัทธาญาติโยมพระสงฆ์ทั้งหลาย อยู่ใน จาตุรทิศ ที่ได้ใช้โรงพยาบาลศรีนครินทร์ก็ขอเชิญนิมนต์ ทอดผ้าป่ารวมกันแต่บ่มารับบ่บ่แม่นมารับเด้ บ่แม่นมาถวายปัจจัยเด้ มาเพื่อเสียสละ เอาปัจจัยเอาเงินมาร่วมสมทบ มาเป็นกองทุนเพื่อให้ พระสงฆ์ทั้งหลาย ได้ใส่ต่อไปภายภาคหน้า เพราะว่าอยู่ใส่ละ ปัจจัยบางสิ่งบางอย่างเข้าไปก็ไปรับปัจจัย แต่นี่บ่แม่นไปรับไป ไปเสียสละ เอาจตุปัจจัยไปร่วมกันเพื่อให้เป็นกองทุน แล้วก็เอาไว้ เพื่อดูแลพระสงฆ์ สามเณรภิก เมซี่ เมซี่สามเณรพระสงฆ์เจ็บไข้ได้ป่วย โรงพยาบาล ถ้าหากว่านอกเหนือจากเงินรัฐบาล เงินบัตรทองสามสิบบาทขึ้นไปแล้วก็นี่แหละมูลนิธิเนี่ย เขาไปช่วย แต่เป็นข้าราชการหรือเป็นพ่อค้าเขาก็ต้อง ถ้าเงินกาเกินสามสิบบาทเข้าไปแล้วเขาก็เอาเงินส่วนตัวเนาะ เออเป็นค่ายุกค่ายาค่าการรักษาค่าผ่าตัด อันนี้ก็คือกันนั่นแหละ ถ้าหากว่า เออถ้าหากว่ามันเกินเกินเงินสามสิบบาทเกินบัตรทอง เราก็จะได้ใช้มูลนิธินี่นะ เป็นผู้ เขามาร่วมสมทบนั้นพวกเขาจะได้รวบรวมกัน หาจตุปัจจัยสมทบเข้าไปเพื่อเป็นมูลนิธิดูแลสงฆ์อาพาธนะ อันนี้เราก็ให้ลูกหลานคณะสัตยาญาติโยมได้รับหูรับทราบร่วมกันเอาวันนี้รับพรนะวันนี้นะ พระสงฆ์จะอนุโมทนาหลวงพ่อให้พรองค์เดียวก็ได้หรอกวันนี้นะ เดี๋ยวหลวงพ่อจะให้พรองค์เดียว ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังขิปเมวะสมิจาตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏานเตอายุวันโนสุขังภาลังภวะตุสัพพะมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ Youtube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ เอ็ม พี สาม และหนังสือ อีบุ๊ก รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี แอดวัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดป่านาคำน้อย ดอท คอม สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา